สวัสดีครับ พี่เล่มาเอาใจคนนอนดึกนะครับ โอ้โห คลิปนี้ น่าจะปล่อยตอนเที่ยงคืน อุ้ยไม่สิ ตีหนึ่งครับ <laughs> กะว่าจะอัดแบบสั้นๆ อ่ะ เอามายั่วๆอีกแล้วครับ เอามายั่วๆเพื่อนๆ FC นะครับ ใครที่มองหาโชคเก้าชั้นด่าง เนาะ นี่ ต้นนี้ จะดูเด่นกว่าใครเพื่อนเลย เพราะว่าลำต้นดูอวบ อันนี้ขยายให้นะ <laughs> ขยายให้ แต่ มันมีต้นที่พิเศษสุดที่แอบอยู่2ต้นนะครับอ่ะ ดูต้นที่1ก่อนนี่ฮะ ด่างกระจาย ด่างสเปียร์ แล้ว มีแนวโน้มชมพูเข้าด้วยนะฮะ สีอ่อนๆขาวๆแบบนี้ นะคะต้นเล็กต้นเล็ก อ่ะ มาดูอีกต้นหนึ่งโอ้โห ต้นเอกอยู่ต้นนี้ครับฟึบเปิดมาโอ้โห ต้นนี้ครับ มีใครอยากได้ไหมเอ่ย มีใครอยากได้ไหม อ่ะเดี๋ยวปรับกล้องปกติก่อน อันนี้ถือว่าแถมไปเลยฮะ ต้นขอบเล็ก อ่ะไม่ใช่ต้นที่อยู่ขอบแก้วอันเนี้ย นะครับแต่ทุกตัวเนี่ยเป็นแม่พันธุ์เดียวกันนะครับ แม่พันธุ์ ตัวใบแข็งนะฮะตัวที่แม่ที่อุ้มฝักเป็นใบแข็งลายหินอ่อนส่วนพ่อเป็นดำชมพูนะครับ และอีกต้นนี้โอ้โหอันนี้ ถือว่าแถมดีกว่าเนาะ น้องเกิดมาแบบ คือด้วยความที่ยังไม่ได้แยกส่วนตัวนะฮะเนื่องจาก กระบะนี้เนี่ยเรื่องของเรื่องคือ คัดออกมาไว้ตอนเบบี นะฮะตอนเบบีเล็กๆเพราะว่า กระจาดที่ใช้เนี่ยมันเต็มก็เลยคัดต้นเล็กๆมานะฮะแล้วมาอัดอยู่ในเนี้ย ทีนี้นี่ฮะพอใหญ่พอโตขึ้นมาสักหน่อยเริ่มเห็นละทวนนะที่ด่างชัดๆเลยคือต้นนี้ฮะ1นะฮะ2แล้วก็3ต้นโอ้โหนี่ฮะเอาจริงต้นที่เด็ดมันอยู่ตรงนี้นะ นี่ฮะ คือต้นนี้นี่ สวยมากฮะ อย่างที่บอกถ้าสีชมพูเข้าเนี่ยสวยมากๆเลย3ต้น ส่วนต้นนี้ ถือเป็นต้นแถมแล้วกันฮะต้นเล็กเพราะไม่แน่ใจว่าจะรอดไหม อันนี้ไม่ใช่เผือกนะมีติดเขียวด้วยหน่อยนึงแต่นี่ฮะด้วยความที่เขาเล็กมากเลยต้องเลี้ยงแบบประคบประหงม ส่วนต้นนี้กับต้นนี้อ่ะถือว่าของแถมแล้วกันใคร รับถ้วยนี้นะฮะส่งยกทั้งหมดเลย นะฮะ Inbox มาเลยดีกว่า <laughs> เม้นเลยดีกว่าครับเม้นเลยดีกว่า เม้น ไม่ได้สิเนาะมันไม่เหมือน Facebook ช่อง YouTube มันไม่เรียลไทม์ เอางี้ดีกว่าไซส์นี้ถือว่า คืนกำไรให้กับ คุณลูกค้านะครับคุณลูกค้า ฐานนี้ถ้าใคร ยกนะฮะ เฉลี่ยต้นเท่าไหร่อะ200ไหม1 2 3 4 5 6ต้นละ200อ่ะคิด 1,200 นี่อ่ะ คือมันถัวเฉลี่ยกันไงฮะ นะปกติ ด่างๆแบบนี้พี่เลคัดหรือว่าเอาแยกเนี่ย ทิ้งไว้อีก 2-3 เดือนต้นนี้ก็หลักพันแล้วครับต้นนี้ อ่ะเอาเป็นว่าคืนกำไร ให้กับผู้ติดตามนะครับถาดนี้ 1,200 บาทนะครับ เหมาส่งเลยอ่ะเหมาส่ง50 บาท50 บาท1250นะครับคลิปนี้ ยั่วๆเลยใครเม้นแรก ขอเป็น ใส่ราคา1250นะ ตามด้วยชื่อกับเบอร์โทร นะฮะ ชื่อกับเบอร์โทร เอาโชคเก้าชั้นลายเทพๆนะฮะไปเลี้ยงเลย เนาะโอเคไหมดึกๆยั่วๆนะครับ ให้ดูชัดๆ1250รวมส่งนะจ๊ะ รากเดินดี ยกเซตนี้เลย โอเคบ๊ายบาย Good night.